สวัสดีครับ เอ่อทีมงาน นักล่าแดนอีสานนะครับมื้อนี้พามาบุญฉลองกฐินะครับ เป็นบ้านเฮาเอิ้นบุญแจกข้าวนะพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นกำลังเป็นมื้อ เตรียมงานนะครับกำอีพ่ออีแม่กำลังห่อข้าวต้มนะครับ แม่นบ่แม่แม่นแม่นบุญฉลองกฐิเนาะแม่เนาะ ข้าวต้มหยังครับนี่ข้าวต้มตำติ
ต้มต
อันนี้เป็นข้าวต้มตำนะครับเนาะข้าวต้มบ้านบ้านเฮาเอิ้นข้าวข้าวข้าวต้มแดกนะครับ
จ้า บ่มัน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 สินึ่งบ่แล้วง่ายนะแกงมันหลาย อืม แม่นมันยังอีหยังเราก็ยังหลายอยู่แต่ว่าเอาไว้
ก็บ่ยากพี่น้องสำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็ถือว่ายากอยู่ครับเพราะว่า
มันสิ นึ่งหมดมื้อก็สิบ่แล้ว
ขั้นตอนการเฮ็ดที่แรกก็
ยกลงไปนี่บ่แม่นน้อยๆ
ก็เฮาบ่ฮู้นะครับฮู้แต่ตอนที่มาห่อที่แรกห่อห่อเลย วันนี้พี่น้องมาซอยงานหลายครับ หมวดอีพ่ออีแม่ก็เฮ็ดอิหยังแหน่ทางหมวดผู้เฒ่าผู้ชายก็ คือแม่นจักตอกเฮ็ดนั่นอิหยังครับเฮ็ดเพิ่นเอิ้นเฮ็ดอิหยังก็ครับทางนั้น
ตอกห่อข้าวต้ม
เพิ่นทางผู้เฒ่าทางผู้เฒ่าผู้ชายนะครับ
จักตอกจักไม้มัดอีหยังจักตอกมัดข้าวต้ม
อ่าหานว่างผู้เฒ่า
ปาดงานว่าง ยาย หากิน ตอกห่อมัดข้าวต้ม
ต้ม ข้างนี้จะเป็นโซนข้าวต้มตำหมดเนาะครับเนาะ แล้วพาเบิ่งย่างไปเรื่อยๆครับ
นี่ข้าวต้มแดง
ครับสิมี
หมอไผกินไผ
ครับต้มแหลกข้าวต้มแหลกครับภาษาอีสานเนาะนะครับเนาะ ภาษาไทยก็คือสิเอิ้นคือกันแหละเนาะครับเนาะอันนี้เป็น ตำตำข้าวใส่กับกล้วยนะครับแล้วก็มีมีถั่วลิสงผสมน้ำ แล้วก็มาใส่ตองห่อ ห่อแล้วก็คือเป็นข้าวซึ้งหนึ่งนะครับ นะครับ <laughs> ลงครับ ครับ ไปเรื่อยๆมาเบิ่งอีพ่ออีแม่มาหลายคนครับมาเหมือนหมู่บ้านก็ว่าเลยครับมื้อนี้ ยังเลยครับ มีแต่มีแต่ข้าวต้มตำที่แม่ข้าวต้มมันโคนบ่มีติ โอ้โอ้อ่าข้าวต้มโคนอยู่โซนบุญนะครับนะข้าวต้ม ครับข้าวต้มที่ใส่กล้วยนะครับก็เอิ้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นข้าวต้มตำโบราณเนาะแม่เนาะ สมัยโบราณครับ
โบราณ
อันนี้ได้ก็
ครับ ต้มตำกับต้มแหลกนะครับ มื้อนี้ผู้เฒ่ามาสุนาสุตานะครับมื้อนี้
ข้าวต้มแหลกได้เนี่ยบ้านข้าวต้ม
ครับข้าว ข้าวต้มข้าวต้มแหลกนะครับแม่เนาะข้าวต้มแหลกครับครับ เป็นงานฉลองกฐินนะครับของยี่พอวาดนะครับบ้าน น้องเม็กน้อยอำเภอแก่งสามนางจังหวัดโคราชเฮานะครับ มื้อนี้เฮาสามพี่น้องสามหมู่บ้านก็มาตุ้มมาโฮมกันเต็มเลยพี่น้อง
แป้งกะอื้นข้าวต้มแหลกกะอื้น
เป็นเป็น ต้มตำต้มแดกกันเดียวกันเนาะแม่เนาะ ครับส่วนส่วนผสมนี่มีกล้วยกับมะพร้าวด้วยครับ
กล้วยมีข้าวมีถั่วดินมีน้ำตาล
ครับ
แซ่บแซ่บ
ครับ <laughs> อีแม่แล้วว่ากันเฮ็ดทุกแล้วแซ่บคักเด้อครับ <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินเนี่ยลองลองเบิ่งครับลองเบิ่ง <laughs>
เบิ่งอยู่บ้านน้องเมฆน้อยเด้อ ถามพระเยซูกันแล้วบ่กล้าว่า สองร้อยแปดสิบเหลือสองร้อยยี่สิบเดี๋ยว
ส่วนหนึ่งทางพี่ครับอยู่เฮ็ดอันเดียวกันครับ เป็นไดแม่ฮ้องง่ายบ่
ห่อง่าย
<laughs> ฮ้องง่ายโพด <laughs>
ข้าวต้มแหลกห่อง่าย
ครับ แต่สิยากก็ตอนตำเนาะแม่เนาะตอนไปตำ
ห่อเนี่ยห่อง่าย เอาบดเอาด้วย
โอ้บดเอาติแม่เอาส่วนส่วนผสมมีหยังแม่นี่บอกให้ได้บ่ครับเนี่ย
ส่วนผสมก็มีน้ำตาลมีกล้วยมีมะพร้าวมี บักถั่วดิน
ครับ น้ำตาลกล้วยบักพร้าวถั่วดินถั่วลิสงเขาเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาเนี่ยเอาไปเอาเอาไปมาไปแช่ก่อนนะครับนะ
เออเขาก็มา
เอาข้าวสารเนี่ยครับเอาไปแช่แล้วก็มาตำตำคลุกใส่กันครับแล้วก็เอามาเนี่ยแหละมาห่อที่แซ่บครับนะครับเพิ่นว่าครับพี่น้อง เข้ามาเดี๋ยวผมพายางเข้าไปข้างในครับไปถามหมวด พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดอิหยังทางนี้ครับ เฮ็ดอืม เดี๋ยวอนุญาตถามเพิ่นเนาะครับเนาะเอาแต่ผู้บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ อ่าอีพออันนี้อนุญาตถามนะครับอันนี้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดอิหยังครับนี่ หอหอดอกเพิงนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหอดอกเพิงนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปทางในก่อน เอิ้นหอดอกเพิงครับคือว่าเฮ็ดส่งไปให้สำหรับผู้ที่ หมดบุญแล้วนะครับคือว่า ให้ ให้เพิ่นได้รับบุญกุศลนี้ เปรียบเทียบก็คือว่าหมายความว่าเฮ็ดเป็นบ้านสำหรับให้คนที่ ตายแล้วนะครับให้เพิ่นได้ไปอยู่ในภพใหม่นะครับ นักล่าแดนอีสานครับ ติดติดตามไปด้วยครับเด้อเขาไปกดติดตามไปน้ำนะนักล่าแดนอีสาน ครับเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบออกมาลักษณะคล้ายๆกับเป็นรูปบ้านครับรูปบ้านเรือนไทยของ สมัยโบราณนะครับ คือว่าสิพ่อแม่เพิ่นก็สิได้ไปอยู่นะครับใน เป็นเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของชาวอีสานเฮา เดี๋ยวพายางมากันทางนี้ผู้เฒ่าก็สิจักตอกจักตอกเฮ็ดอิหยังเนาะนี่พ่อ จักจักตอกนี่ไว้ไว้สำหรับเฮ็ดหยังครับ จักตอก มัดมัดข้าวต้มดิครับ ผู้เฒ่าก็จักตอกจักหนังไว้คือแม่นไว้แต่มัดข้าวต้มนะครับข้าวต้มมัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อทุกคนนะครับเนาะอันจักตอกไว้เฮ็ดอันไหนครับเนี่ย
เออชักตอกนี่ก็จะห่อข้าวต้มก่อน
โอ้มัดมัดข้าวต้มนะครับครับสำหรับแต่ว่าเขาก็ใส่ยางนะครับเนาะใส่นี่เลย พี่น้องสามหมู่บ้านมาตุ่มมาโฮมกันเต็มอยู่นี่หมดแล้วครับนี่ ผู้เฒ่า ทางนี่เป็นผู้เฒ่าแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเป็นเฮ็ดอาหารคือเป็นส่วนคนคนพ่อบ้าน คนหนุ่มไปเลยครับ
เขาก็ซื้อตามเนี่ยพาแล้ว เขาก็ไปตามเนี่ยพาละเห็นไหนมันเถ่าเลยไหม
หอยหยังล่ะ เฮ็ดให้งามเด้อเฮ็ดให้งามเด้อมีลวดลายเลยเด้อ ตามพอดี
เนี่ยทางนี้มันท้ายทางนี่นะ ท้ายทางนี้ลงมาทางคุณน้ำ ท้ายทางนี้ลงมาหาผู้เฒ่าน้ำ
ครับ
หัวกันยังว่าใส่รอยเดียว นี่ก็ใส่คอกันนี่นะ ใส่สีบ่งามมือ ไปโลดไปโลดเอาพี่อะไรติดไปหมด
นี่นะ เจ้าภาพเนี่ย
เออติดได้
บอกว่าเองแล้วต้องเอ็นตาม
แอน
เอ็นตามใจผู้อยู่เลยตามใจผู้นอนเลย
บ่ได้เงินสองลังเนาะเงินสองลังบ่หมดเฮ็ดจังได๋
เนี่ยเนี่ยเช่าเก็ตสีมันกระทายอยู่เนี่ยเอาติด
บ่เป็นสองสามหมอทีเลยนี่ มันเหลา
ลูกผู้ใดเก้าคนสิบคนออกผู้ละสองพันเนี่ยเว้ย ติดไปโลด
พออดีตกำนันเราก็มานะครับมาเป็นประธาน ตะกี้เป็นประธานบ้านเนาะเป็น กำนันบ้านเฮานะครับสามหมู่บ้าน
แม่น เอาไปเห็นที่ไหน
โอ้หลายมื้อนี่มาหลายนะพี่น้องขนาดเป็นแค่มือ นั่นนะครับ นี่แม่เพิ่นก็กำลังห่อกระต้ม
แต่ยังว่า มันบ่ดีมันบ่งาม สอง สองไหวผ่าดิ ผ่าก็ว่าไอ้ แล้วก็ทำอีกที
เพราะว่าเขา ที่เสีย
เสีย
เสียผู้ยาวเสียนะแล้ววันนี้เขา
เบิ่งเบิ่งเลย
เป็นยิ้มปั๊บปั๊บปั๊บมุก
มันซักเขาแล้วนะไม่เป็นไหน
เออ
ทีนี้นี่ทั้งหมดก็เป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับเป็นอบต ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้นำหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านเนาะนะครับกำลังเฮ็ดหอดอกครับ
แค่มานำ เจ้าเปลี่ยนไหน เนี่ยคนเฮ็ดเฮ็ดหุ่นเจ้าว่าคือไปใส่นะ เฮ็ดซื่อๆนะมือนะแต่ว่าสมองบ่คิดไปนะ
มวยมันถึงน้ำกันอะไรจะหาว่าตัวไหน
ผู้ใดผู้ใดสมองตกหน่วยได้เนี่ย ว่าฝึกว่าปันมือเลยนี่
ถือว่าอะไร
อ่ะว่าถือถือครับเลย
จะหับไปมาดิ เอาไปจะไหน
บ่ครบอีกทีบัดนี้
เดี๋ยวผมพาย่างเขาทางในครับไปเบิ่งส่วนข้าวต้มข้าวต้มมัดครับข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับอันนี้อันนี้เป็นข้าวต้มแดกข้าวต้มตำนะครับเดี๋ยวส่วนทางในเพิ่นว่าเป็นข้าวต้มมัดครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนะครับ
บ่เข้าใจมาจากบ้านกันเนาะ
นี่ก็เป็นอดีตที่พ่อกำนันนะครับสวัสดีครับพ่อครับครับ ครับ ครับ เอามาพามาถามพ่อถามแม่บ้างนะครับทางนี้เป็นเจ็ดข้าวต้ม สวัสดีครับให้ถามนี่แม่อันนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มหยังครับเนี่ย
ต้มข้นครับ
ต้มโข้นเนาะครับเนาะ
เอาไปสาธิตอันไหนครับ
อ่าเพจนักล่าแดนอีสานนะครับเฮ็ดกับเกี่ยวกับประเพณีอีสานเนาะนี่แหละครับ
อันนี้ก็ต้มข้นครับ
อันนี้ข้าวต้มต้มโข้นนะครับต้มต้มครับ
ครับ
ที่มีมีกล้วยเนาะแม่เนาะ
กล้วยบักพร้าวในถั่ว
ข้าว
เกียน้ำตาล
เม็ดเม็ดถั่วแดงครับ
ถั่วดำจ้า
ถั่วดำครับถั่วแดงถั่วดำนะครับแล้วก็เพิ่นไปแช่น้ำก่อนนะครับ
ต้มตั้งแต่น้ำ
แช่น้ำซะกัน ครับต้มต้มก่อนสิแม่ครับต้มก่อนนะครับถั่วดำครับมันสิบ่สุกเนาะแม่เนาะครับ เดี๋ยวบอกวิธีเฮ็ดครับว่าเพิ่นเลยแต่ว่าข้าวนี่ต้องไปแช่ก่อนนะครับเนาะ แช่ ข้าวเช้าเลยก็ได้ครับเช้าก็สิ สิมีกล้วยมีบักพร้าวแล้วก็มีถั่วนะครับ
มีถั่วมีเกียมีน้ำตาล
ผสมกัน เออมีมีเกลือผสมนิดหน่อยแล้วก็มีน้ำตาลครับเป็นเพิ่มรสหวานนะครับ
กลม
ทางนี้แม่เป็นกำลังห่ออยู่กับพี่ที่ห่อ นี่ครับบางคนบางคนก็เห็นแต่น้ำเพิ่นขายอยู่ตลาดนะครับเห็นขายอยู่ตลาด ที่เป็นห่อละสิบบาทห่อละสิบบาทห่อละห้าบาทนะครับนี่ถ้าอยากเฮ็ด สำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็น อันนี้สิ สิง่ายก็ตัวตัวนั้นครับตัวนั้นต้องไปตำก่อนครับตัวที่เป็นข้าวต้มตำต้มต้มแดกที่เพิ่นเอิ้นนะครับ ครับ
อันนั้นเป็นเรียนแป้งก่อน
ครับตัวนี้ตัวนี้สิสิง่ายกว่าครับ และยับมาเรื่อยๆนะครับ ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับนี่เพราะเพราะเนี่ยเพิ่นก็สิมามัดมัดใส่กันเป็นภูนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของข้าวต้มมัดนะครับคือว่ามัน เฮ็ดแล้วก็ต้องมามัดใส่กัน อ๋อแล้วต้องมัดด้วยกันนะพี่น้องบ่มัดด้วยกันบ่เป็นข้าวต้มมัด <laughs> เออเออ
ให้ก็ได้รวมแล้ว
ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่คือเสร็จสมบูรณ์ ข้าวต้มมัดนะครับบัดนี้ก็สิเอาไป ใส่เปียบใส่น้ำแล้วก็ต้มครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปหาหมวดอีแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังทางพี่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับสิเอาไปต้มนะครับเนาะอ่าเออที่ไปต้มไปเป็นหนึ่งซึ่งก็ได้ครับ เข้ามาทาง อีแม่เฮ็ดหยังเนาะทางนี่แล้วไปเนาะ อ่า แล้วเหมือนแล้วติแม่ เพิ่นเพิ่นเดินเฮ็ดอีหยังนี่แม่ หยิบขันบักเบงเนาะครับ แม่ขอขอขอเบิ่งแหน่ครับเนี่ยขอให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาพันไทยไฟดอก
ย่า ขอขอขันบักเบงมาเบิ่งนะครับ โอ้ยมาบ่ทันวิธีเฮ็ดเนาะอันพี่น้องเพราะว่า นี่ครับ หมวดอีแม่เพิ่นเฮ็ดแล้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เอานั่นมาน้ำ
เอาขันหน่อยมาน้ำเอาเอาลง เอาถุงลงแม่
ทางนี้ก็เป็นโซนของผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนี่เอิ้นขันบักเบงติแม่ ขันบักเบง เฮ็ดแล้วงามพี่น้องแต่ว่า แนวเฮ็ดก็สิมีดอกมะลิเนาะแม่เนาะ ดอกมะลิมีใบกล้วยครับ แค่นี้เนาะแม่เนาะ ดอกมะลิมีใบกล้วยแค่นั้น ทางนี้แล้วแล้วหมดแล้วครับ
อ่า
พาพี่น้องมาบ่ทันตอนหมวดผู้เฒ่าเฮ็ด
ดอกรัก
ดอกลัก
ดอกรักดาบ
เออมีมีดอกลัก มีใบกล้วยมีดอกมะลิเนาะแม่เนาะ ส่วนประกอบ แล้วก็ใส่ผ้า
เขากระแตกปืนดีย่างดี ย่างค่ะ
นี่แหละงานผู้เฒ่าก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออเบิ้งไอ้นี่แหละอีแม่ เบิ้งในช่องนักล่าแดนอีสานนะมีนะครับเด้อออกช่องนักล่าแดนอีสานนะครับ
หมายเลขเท่าไหร่
พิมพ์สื่อเลยครับนักล่าแดนอีสานขึ้นมาเลยครับ อยู่ใน YouTube ด้วยครับฝากติดตามนะครับ
เขาดอกรักเฮ็ดเขาเอานั่นเกี่ยวย่าง
อันนี้มีใบกล้วยมีดอกหลักมีดอกมะลินะครับเฮ็ดด้วย
ย่างอันนั้น
กันแล้ว
ย่างดีนั่นน่ะนะ
อีกส่วนทางในนี่คือที่เป็นเห็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปอีก
เขาหนีบเอาเฮ็ดแล้วเขาก็หนีบ เขาเอาดอกรักนั่นล่ะ
นี่ก็ที่เป็นเห็ดสุกแล้วนะครับเนาะนี่ นี่ก็ต้มตำแล้วก็เพิ่นหนึ่งสู้สุกครับ ที่เป็นการหาพระเขาสู้หมวดผู้เฒ่ากินแล้วครับเรียกว่า เดี๋ยวพาเขาไปทางครัวนะครับไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันทางนั้น สวัสดีครับ ทางนี้เป็นแม่ครัวกำลังเฮ็ดแนวกินให้หมวดผู้เฒ่ากิน สวัสดีครับแม่ครัวครับ มีหยังกินแน่เนาะมื้อนี้ อ่ามีมีลาบหมูครับมีลาบหมู แต่ว่าอีสานจริงๆก็ต้องกินมีมีดิบมีสุกผสานผสมผสานกันบางคนก็กินสุกบางคนก็กิน กินแบบนี้เลยครับ จริงๆแล้วก็แบบนี้แหละครับอีสานครับ แต่ทางนี้จะเป็นเป็นผัดยังครับนี่ ผัดผัดผักใส่หมูนะครับทางนี้จะเป็นปลาจอมนะครับปลาจอมโอ้พี่น้องผมก็บ่เห็นตะโดนแล้วปลาจอม นี่ครับ ปลาจอมนี่ต้องมีพริกมีพริกพร้อม ตอนนี้เพิ่นกำลังหาแนวกินให้พี่น้องผู้เพิ่นมาทำงานซอยนะครับเนาะ ทางนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังครับพ่อใหญ่ อันนี้ลาบหมูนะครับเราเฮ็ดลาบหมูครับ อันนี้ลาบหมูสิมีฟักเนื้อหมูแล้วก็คั่นปั้นน้ำออกว่านี่แล้วก็มี สิมีซอยหนังใส่น้ำ
ยายน่ะเพิ่นชอบ
ทางนี้เป็นส่วนที่เพิ่นห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มนั้นออกมาขึ้นซึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งครับตอนวันหนึ่งนะ ครับ นี่ครับ อันที่ที่เฮ็ดจากปุ่นมาเนี่ยก็มามาเข้าจุดนี้แล้วก็มาเข้าซึ่งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง พี่น้อง นี่ครับ เข้าซึ่งหนึ่งก็คือก็หนึ่งซาลาเปาหนึ่งอย่างนี้แหละครับ ก็ถือว่า
โอ้ยบ่ไล่สดไล่เสร็จ ฮ้อนบ่
ทางนี้เป็น ส่วน ซอยผักซอยหยังนะครับเนาะ ทางนี้
มันฮ้อนต้องเอาของไปเทียบไปไหมคุณ
อ่ะ ข้าวข้าวต้มหยังนี่แม่ ข้าวต้มแรกข้าวต้มตำครับอันนี้ละก็สิมาหาต้นมาหนึ่งครับสิมาหนึ่งมาหนึ่งทางพี่ซอยผักนะครับนะ ซอยผัก มาพี่ครับมัดสุดงานแล้วครับมันมีหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ แนวแนวกินบ่ทันมาอยู่ติครับเนี่ย อ๋ออ๋อ สวัสดีครับท่านคุณพี่นิคมครับ สวัสดีครับ
ไอ้ยัง
อาชีพนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับติดตามเพจหน้านะครับเด้อนักล่าแดนอีสานครับสวัสดีครับ